อ๋อซอยแบบใหญ่ๆนะใหญ่ๆจังหน่อยเนาะ
อืมเพราะว่าวันนั้นที่ได้ลวกค่ะมันสุก
เออ
น้องเห็นโรงเรียนเป็นเป็นบทเรียน
เดี๋ยวจำแห้งหลายแล้ว
ฮะ
ละ
เดี๋ยวจำแห้งหลายเด้
น้องเห็นบทเรียนละ
หงายเดิร์ดเลย
น้ำปลาอร่อยมากเลยปลานี้รสชาติดีมากปลาน้ำโขงหวาน
มาแล้วครับพี่น้อง EP ที่ทุกคนต้องการรอชมครับพี่น้องปลาแค่จากแม่น้ำโขงพี่น้องที่อำเภอชนะครามนะครับ วันนี้เราจะได้ชิมกันแล้วพี่น้องตัวใหญ่ๆนะพี่น้องเดี๋ยวตามไปดูกำลังมาหา ตัวโยยจักหน่อยครับน้องอูเป็นจังไดเนาะตัวโยยอยู่บ่เนาะตัวโยยอ่ะสบายดีตัวโยยเด้อ
สบายดีสบายดีสบายดีโรงเรียน
โอ้ไม่ได้พอกันเลยมามามาสวัสดีน้องอู
เออเอาเอาไปจับปลาเลย
เออจับปลาเลยเมื่อเขาจะได้กินน้ำกัน
จับปลาเลย
สวัสดีน้องอูสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดี
นี
โอ้บุ
ค่ะ
่
ญพาวาสนามาเจอกันอีกรอบหนึ่ง
เจอกันตลอด
เดี๋ยวไปส่งน้องอูกับน้องตัวโยยที่สนามบินอะไรนะ
ตะหนอมพา
หลวงน้ำทา
หลวงคำพา
เคยเอารถตู้ลุงเด่นไปแล้วไปกับอันแน่ด้วยเนาะตอนนั้นนะ
แมน
แม่น
ก็ไปส่งกันที่อ่าหลวงน้ำทาแล้ววันนี้บังเอิญจังหวะดี ไม่ได้นัดหมายกันนะ แต่มาเจอกันที่เชียงขวางครับ
แมน
แม่น
แล้วเป็นครั้งแรกที่ผมมาเชียงขวาง วันนี้ก็น่าจะมีฟูมูลอ่ะ คืนนี้
นี่ผมมุนผมมุนยี่ใส่
เนี่ยคืนนี้แหละ คืนนี้มีเต็มนี่คืนนี้มีแน่นอน
เอาเต็มที่เลยบ่
วันนี้มาฝากท้องที่นี่ครับ ได้วัตถุดิบมา เมื่อกี้เดี๋ยวจะให้น้องอูตำเจียวแมงดา
ได้ค่ะ
แซ่บๆข้าวเหนียวฮ้อนๆและอันนี้อาจจะทำปลาจุ่ม เพราะว่าถ้าจะลาบก็คงจะไม่ไม่เข้าท่าละแต่เราจะแล่เหลืองๆเลยแล้วก็เอาทำเป็นปลาจุ่ม อากาศหนาวๆที่เชียงขวาง กินเมนูนี้รับรองไปพาไปครัวหน่อยพาไป
อากาศเข้ากับอากาศดีได้อากาศเย็นๆตอนนี้จากเจ้าองศาประมาณเช้าปลายเนาะ
เนาะ อ่า
ที่เดี๋ยวเบิ่งก่อน
เก้าองศาที่เชียงขวางตอนนี้
อ่าเบิ่ง
ฝนตกมาเที่ยว
เก้าเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดองศา
แมน
คนที่ไทยบางคนร้อนๆอยู่เขาบอกโอ้ยอยากมาสัมผัสด้วยไปพาไปกินข้าว
อยู่ซำเหนือก็ประมาณซาว
ไป
ที่ซำเหนือจะหนาวกว่านี้บ่
แมน
แม่นหนาวกว่านี้อีก
โอ้เดี๋ยวเราจะได้ไปกันนี่แหละ ตัวโยยกับน้องอูลองซานเนี่ยเขามาจากซำเหนือฝ้าวมาหาโรงเรียน
แมน
พอพอเจอกันปุ๊บคุยกันไปคุยกันมาโรงเรียนจะไปซำเหนือ เป็นยังไงเนาะพี่น้อง <laughs> ไปไปกินข้าวกันพี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ
แล้วก็จำเหนืออีก
อะไรที่พาเดี๋ยวไปกินเลย
เด้อขออนุญาตได้ไหม
จำเหนือไปจำใต้
อืมจับมือโอ้น้ำแข็งแท้สบายดีแน่สบายดี
เออ สบายดี
มาฝากช่องในเด้อมารบกวนในเด้อ
ได้สบายดี
ได้โดยโดย
อันนี้มันเป็นน้าสาว
น้องแม่
เป็นน้องแม่
น้องแม่ใคร
เอาแม่ตุ้ย
น้องแม่
อ๋อ น้องแม่ อ๋อเป็นน้องน้องสาวของแม่
เป็นอันนะลูกเอ้ยลูกน้องเนาะ
แม่เป็นน้าสาว
อืม เหมือนอยู่ ลักษณะคล้ายคล้ายแม่
ค่ายเดียวอะ
คล้ายอยู่คล้ายอยู่
เป็นไผกับเป็นไผกับว่าเป็นไผกับว่าเพิ่นถึงค่ายแม่
อ่าคล้ายอยู่ นี่แม่เขาทำอาชีพทำปลาส้ม
แม่น
แม่
ขายทั่วเชียงขวางบ่ครับ
แม่น
แม่
อ่า
ชัวร์
มีความชำนาญในการทำปลามาก วันนี้เราก็ เหมือนเราจะสบายเลยอะ
ด้วยแล้ว
ให้แม่ให้แม่เขาทำให้เลยนะ
ได้ได้
มันต้องทำป่าทุกมือทุกวันทุกวันเลย
คั่วซุมือซุมือไม่แต่มื้อนี้ฝนตกเราบ่คั่วเลย
เอายังไงนะ
โดยโดย
เอาถ้วย
เมื่อกี้พ่อเราไม่ไหนละเนี่ยตัวเยอะนี่วันนี้นี่ผมว่าจะเอาหม้อชาบูโรงเรียนมา ไม่ต้องครับพี่น้อง
เอาทุกคนนะ
เออเออดึงมา
ที่นี่เขาก็มีหม้อชาบูของหม้อใหญ่เลย อันนี้ก็คือ จุ่มปลานะกินบ่อยอยู่เนาะแม่เนาะ
ปลาแห้งปลาแห้งกิน
เพราะบ้านนี้เขาทำปลาตลอด
สบายสบาย
นี่ดูดูลีลา
อันนี้กินตลอด
ดูลีลาดูลีลาการทำปลา
โอ้โห
เอาหัวหัวมันต้มใส่น้ำกันเนี่ยเนาะ
เออหัวมันผ่าก็ตัดเอาอันนี้มันออกก่อน
อืม อืม นี่ความชำนาญครับ อะฝากหน่อยสิโหท้อง
ว้าซีน
ท้องหลักทรายเนาะ
สีมันเหลืองปลาแค่น่ะ
ซีนมันเป็นตะกินขนาดโรงเรียน
อ่าท้องหลักทราย
อืม
สีมันเหลืองเด้ปลาแค่น่ะนี่สีเหลืองงามนี่
โอ้ แม่ดูออกเลยนะว่านี่เป็นปลาน้ำโขงจริงหรือว่าเป็นปลาเลี้ยง
แม่ตัวนี้น้ำของ
อ่า
ทำเป็นตัวเลี้ยงมาจากดำ
ถ้าเป็นปลาเลี้ยงปลาแค่เลี้ยงก็มีอยู่เนาะ
มี
อืม
เอามาแต่กัมพูเจีย
กัมพูเชียมาจากกัมพูช
ว้าสุด
อ๋อที่นี่เขาเรียกกัมพูเชียเนาะ
แมนแมนพี่พี่เอิ้น
อ่า
ภาษาลาวเอิ้นกัมพูเจีย
กัมพูเจีย
อ๋อ
คืออันทางเหมียงพม่าว่ะพม่า
ภาภาษา บ่แม่น
พม่าคนลาวเอิ้นเมียนมาว่ะ
เมียนมา
คนลาวเอิ้นเมียนมา
อ่า
คนลาวเอิ้นเมียนมากัมพูอันกัมพูชามันกัมพูเจีย
อืม กัมพูเชีย
เจีย
กัมพูเจีย
เออโอ้โหเนื้อเนื้อน่ากินมากเลยพี่น้องดูเขาดูหน่อย
เหลืองเนาะ
ดู
แต่แซ่บขนาด
ในพื้นท้องมันเนี่ย
อืมนี่โอ้ท้องหลักทรายเนาะ
โอ้อันนี้บอลแซ่บมันจะบนนี้
เอ้ย
วันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่มากๆนะครับ ขอบคุณสถานที่ที่นี่นะครับ วันนี้พี่น้องปลาแค่แช่น้ำแข็งมาแต่แบบแช่แบบเย็นเจี๊ยบเลยนะผมก็ใส่ถุงแพ็คมาอย่างดีครับ เนื้อยังสีทองเหมือนกับปลาแซลมอนเลยพี่น้องวันนี้นะเดี๋ยวให้แม่ทำเมนูให้เรากินแบบแซ่บๆที่แรกว่าจะเอามาทำต้มยำจิ้มจุ่มเป็นหมาล่านะครับ แต่ว่าเวลาได้ดูเนื้อของเนื้อปลานะครับ พี่น้องโอ้โหเนื้อสีสวยใสสีแดงๆฉ่ำๆอยู่นะครับก็เลยว่า แหมลาบดีกว่านะลาบสุกนะเดี๋ยวแม่จะลาบให้ชิมนะครับ สูตรเชียงขวางครับพี่น้อง ลาบปลาแค่สูตรเชียงขวางเป็นยังไงเนาะต้องรอติดตามครับพี่น้องเดี๋ยวให้แม่ทำปลาแป๊บหนึ่งครับไม่นี่แฉะแฉะมาเลยนี่ เดี๋ยวโรงเรียนขออนุญาตสดสดๆแดงๆอย่างนี้ไม่ไหวครับ เจอกับของดีที่เชียงขวางครับพี่น้องอ่ามันจะเป็นยังไงเนาะให้แม่แล่ปลาให้ดูแป๊บหนึ่งครับ
อ๋อซอยแบบใหญ่ๆใหญ่ๆจังหน่อยเนาะโอ้
อืมเพราะว่าวันนั้นที่ได้ลวกค่ะมันสุก
เอาวาซาบิมาลองหน่อยไหมวาซาบิมีเด้
มีมีอยู่ตู้เย็นนั่นเอง
หึเอาซอส
เอามาลองมา
บอละบอลอง
เอา
แต่ลองกับชิลองได้อยู่เด้นี่ เนื้อมันไซส์ไหม
สับสนกับการโดย
แดงๆเลย โอ้มาแล้ว
เอา ไอ้ดิ
โอ้โหไหนๆก็มาแล้วมาจะกินซิไหมเบิง
ในหนังมาแบบว่า
เออ อืมบอกมันผมกินได้อยู่นี่
มันกินตัวนี้เนาะ
แซลมอนน้ำของคักๆนะ
รุ่นรุ่นไหนในคักนี่
กินกินตัวนี้ค่ะกิน
ไอ้นางรุ่นในคักนี่
จังหวะ
นี่แล้วเนาะ
คุณ
บ่เก่งไปเลยนี่ก็ได้
โอ้ น้องเขาเอามาบริการดี
ปาดพี่ดอกพอจะได้ยินมามาซิมน้ำกันเสียง
มา มาซื้อน้ำกัน
มานะมาซิมนะ
มามามาเดี๋ยวปอกอันนี้ออกก่อน
เอาบอเอานั่นบอกระป๋องเขียวก็มีได้หลังร่น
ไหนผมเดี๋ยวใจเย็นๆเลยผมเดี๋ยว
แล้วเรากินเหล้าเสียงขวงเลย
อ๋อ
อืม
เขาบอกถ้าไปพงสาลีนี่ก็มีมีเหล้าพงสาลีนะ
เหล้าเสียงขวงเป็นเหล้าข้าวกำ
โอ้
เดี๋ยวมีอยู่หั่นแหละ
โอ้พอดีเลย
ไหนนึงเนาะโรงเรียนเนาะ
เอาน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
อันนี้ออกก่อนคัดเย็นกินนั่นน่ะ
โอ้แซลมอนอ่ะ นี่ คักแล้ว มาถึงที่ก็ต้องมีถึงที่นุ่น ยังไม่ทันได้พูดอะไร วาซาบิลงในถ้วยเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมที่จะจุละ เดี๋ยวกินข้าวกำเชียงเชียงขวางจะหน่อยกันเด้อ
เหล้าเหล้าเหล้า
เออข้าวกำข้าวกำซื่อ
โปรแกรมเซ
เหล้าเขากำแต่มันบ่กำได้เขานั้น
อ๋อ
ๆเออ
ต้มเอาแต่อันเหือมันแล้วมันก็ใส่
อืมใสๆพี่น้อง
อืม
เนื้อมันเนื้อสดมากพี่น้อง
เป็นตาเป็นตาอยากร้องอีหลีมัน
มันงามเนาะ
สีมันงามดี เอาเอาตัวไหนนี่มั้ง
เออ
นี่ก็ได้เออนี่แหละ
อันนี้เป็นพื้นทองมันมัน
ไหนหนึ่งแล้วพอ
จิ้มจิ้มเยอะๆจิ้มเยอะๆ
เห็นมันงามเรามาซอย
พอแล้ว
เออ
น้องเห็นโรงเรียนเป็นอันเป็นบท
เดี๋ยวจำแหงหลายเด้
ฮะ
เรียนละ
อย่าจับแห้งหลายเด้
น้องเห็นบทเรียนละ
หงายเดิร์ดเลย
หายไปหน่อยเดียว
ฮะ
ห้า
แต่ว่าแซ่บเนาะจริงๆฮะผมรับรสพวกนี้ได้เฉยๆนะถ้าเป็นคนอื่นกินนี่เมื่อกี้นี่
โอ้
พุ่งเลยไป
อืมพุ่งแล้วเมื่อกี้นี่
นี่นำมันเหรอ
อันนี้เอายาง
อ่าอันนี้คือข้องดี
ตายแล วหลายเท่ไหร่วะ
ของดีเชียงขวาง
งับเข้าไป
อืมเหี้ย
น้ำตาที่ออกแล้วขี้นอดเม
เอ๊ะ
นอนแม่
แม่ช่วยด้วย
ครับครับ จริงๆเดี๋ยววันหลังรู้แล้วครับ ถ้าเจอนะ ผมจะซื้ออยู่ ผมจะเอามาเอามาอย่างนี้เลยอะที่มันเป็นเป็นจากน้ำโขงอะเอามานี่เลย แล้วก็กินกับนี่เลย
คักเนาะสีงามดีขนาด
อุ้ย แซ่บมากนุ่มไม่มีคาวเลยครับ มีคาวบ่
แมนบ่เข้าเลยบ่เข้าเลย
ข้าว ทำไมตัวเรียกล่ะข้าว
อืม
อันนี้ปะปะธรรมชาติของแท้อันนี้นี่น้ำ
ครับแซ่บหลาย
เออ
โขงแท้
มาบัดนี้ตักหม้อแกงเอานะ
อ่า มาดูพี่น้องสุดต้มเชียงขวางครับ
ถ้าลุงเด่นนั่นเดินไปเส้นทางตรงทางไปเมืองคำนี่เขาเจ้าขายเฮ็ดลุงเด่นเคยกินเฮ็ดก้อบ่
ที่หัวใหญ่ๆนะ
บ่ที่อันสีแดงๆอะนะ
ขาวๆนะ
เฮ็ดก่อแดง
กินกินแต่ว่าแต่ว่าไม่เคยกินเห็ดที่เชียงขวางมันเป็นเห็ด
เออเออ
จะไปกินข้าวมันลอยอะไรได้เฮ็ดอยู่เชียงขวาง
ขาวๆเห็ด
เออ
มันมีนั่นหลายเด้
อย่างเห็ด เห็ดเห็ดขาวๆได้ไหม
เห็นยัง
เฮ็ดเบื่อว่ะ
บ่แม่นเชียงขวางมันมันแม่นอันบอนนั่นเขาเจ้าเฮ็ดสงครามนี่เนาะ
ลายกับขาวอยู่
อ๋อ
มันมีเบื่อดินมีนั่นหลายจะสู้ไปกินหลายเฮ็ด
ยานมีธาตุเบื่อ
อ๋อความหมายก็คือแต่ก่อนมันมีบ่อนที่เขาเจ้าทิ่มทิ่มลูกบ่มลงหลายแล้ว
เออ ทิ่มระเบิดหลายเด้
แล้ววันนี้อันสมมุติว่าเฮ็ดมันออกแล้วยานแบบเบื่อประมาณนี้
เออ
อ๋อไม่น่าจะเกี่ยวมันเนาะระเบิด ไม่น่าจะเกี่ยวกับเห็ดมันจริงๆถ้าเห็ดนี่ถ้ามี
แต่
โอ้มันก็มีธาตุเรือคือกัน
แต่ว่าอันนั้นในโรงเรียนเห็นอย่างผู้หัวโล้นอยู่ไสสมบูรณ์กับเชียงขวางบ่
อ่า
ก็คือสาเหตุถึก
มันเฮ็ดให้บ่มีต้นไม้ขึ้นน่ะ
ถึกสารตัวนี้แหละเฮ็ดเลยให้ต้นไม้ขึ้นบ่ได้น่ะ
อ๋อเขาเขา
อ๋อ ที่ย่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า
มันเลยเป็นผู้หัวโล้นน่ะ
ไม่ไม่เขาใส่สารอันนั้นเออเข้าใจละไอ
เสียงเสี ชียงขวางนี่แม่น
ที่เขาเอาลงเวียดนามด้วยเป็นกันที่ว่าป่าไม้เวียดนามหายหมดเลยนั่นนะแมน
ใช่นั่นแหละ
เออ
แมน
สารตัวนี้แหละ
ตอนนี้ก็พี่เขาก็
เอาคือกันนั่นแหละอันเอาไปติดคุกแล้วมีก็เอาเงิน
พี่แม่ก็จะเอาบีบน้ำมะนาวใส่ครับคล้ายๆกับสูตรของนาเรนะแต่ว่าบีบบีบใส่สดๆเลย สีเนื้อก็จะโดนมะนาวนี่ครับ
เออให้มันออกการออกกันมันรู้แหละมันรู้มาเฮ็ดใช่ได้เนาะ
อ่าให้มันให้มันแช่มะนาวไว้แป๊บหนึ่ง
สมมุติเหตุการณ์ที่อย่างนี้
แล้วค่อยเอาไปทำก้อยกินครับพี่น้อง
ออกมันให้มัน ตกตำแหน่งเออแกงส้มเด้อ
เอามาแล้วเด้อพี่น้องนี่ นี่แกงส้ม
อันส่งมาจากใส่พระอีตูกับอันส้มพออันส้มพอดี
โดยโดย อืมเนื้อมันงามงามเนื้อสวยมาก
เออแต่เอาเอาเอามาแม่ส้มพอดีน่ะ เอาพระอีตูเลย
อย่างนี้เข้ากับสายเลือดโรงเรียนมากเลยมันแบบกินแบบนี้ กินลาบแล้วก็กินต้มเนาะเข้ากันดี
อันน่าเคยก็มีอันโมอยู่อันหนองคายพุ่นซื้อซื้อปือ แต่ว่าตอนนี้เราไปอยู่ใส่แล้วเราซอกหาอยู่ก็
โดยโดย อ่า
เราซอกหาอยู่ก็จะได้อันสุดผสมเป็นลาวแล้วมาเฮียนให้นะ
อืมมีเพื่อนอยู่หนองคาย
อ๋อ เออ
คนไทยเนาะ
คนไทย
ไปเจอกันที่ไหนครับ เมื่อก่อน
เจออยู่นี่แหละเพิ่นมาอั่นเฮ็ดเวียกอยู่เชียงขวางนะ
อ๋อ
เพิ่นเป็นนายสร้างแปลงรถจกรถดุด
อ๋อ
ด้ามแล้วบ่เห็นเพิ่นน่ะซอกโทรหาบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้น่ะ
อืม อ่าชื่อชื่ออย่างก่อนครับ
ซื้อปือ
ชื่อปืออ่าใครใครมีใครชื่อปือที่เป็น FC
ไอ้ปือ พ่อปือ
พ่อปือเป็น FC โรงเรียนมีมีเซียว มีเพื่อนถามหาที่เชียงขวางเด้อ
ซื้ออันนะพ่อวัดตาพ่อวัดตาทหารแขวงนะถามหา
พอวันตาโดยโดย อ๋อเป็นทหารอยู่นี่นะ
เออ
กินข้าวมาทหารตัวดีเนาะวันนี้
โอ้แต่ก่อนเรามาอยู่แต่เฮือนนี่แหละบอกอัน
อืม
เฮ็ดกินลาวสร้างเฮ็ดกินได้
อ่า
เราถามหาอยู่เราขึ้นฮอด เราไปสองหาอยู่หนองคายสองเทื่อเราบ่เห็นเราว่าเฮือน้
อ๋อ โอ
เราว่าเฮือนเราอยู่หนองคายกายขัวไปแล้วอยู่ทางเบื้องขวามือ
อ๋อ
ไปเราบ่เห็น
นี่ซื้อแท้มันว่า search หาใน Facebook น่าจะพออยู่เด้
ว่า
เนาะไหนน้องอูก็ไปเก็บผักมาให้แล้วพี่น้อง น้ำแห้งๆเนาะน้ำปั๊มน้ำบ่
โอ้ตอนนี้ แค่ทุกบาย
ใบมะเขือ
เรามาดูดัง
อืม เอ้าใบบักเพชร
จะเอามาตำใส่อัน
เพื่อนกันหลังน้อยๆอยู่ข้างล่าง
แกงเห็ด
ใบบักเพชร ใบพริกนะ
เออ
อ๋อ เออ แปลกดีสูตรนี้ใส่ปลาแดกน้ำบ่ปลาแดกเชียงขวาง
เออ ปลาแดกกับปลาแดกเฮ็ดเอานี่แหละ
นี่ชิมนี่นะ อืมพี่น้องอือหือ
หอมดีอะ
อืมนัวเนาะหอมอย่างนี่หอมปะหอมอย่างอะ
แซ่บหรอปะ หอมปลาแดกสิ
อืมกลิ่นอืมหอมแซ่บครับโอ้อร่อย เข้มข้นมาก
แล้วเอาอันวันนี้เอาหอมมาลงแล้วก็แล้ววันนี้นะเอามา
ต้นหอม
โอ้เอาอัน
เออพักกี่ตูบ่อะยัง
พระอีตูกับอันส้มพอดีมาลงวันนี้นะ
อืม
ส้มพอดีคืออย่างไร
อ๋อ
อ๋อนี่ใบกระเจี๊ยบ
ใบกระเจี๊ยบ
พี่น้องดู
หลายผู้บอกว่าส้มบ่นี่หลายผู้บอกพอดี
ส้มพอดีด้วย
เออเสื้อเขาเดี๋ยวก็พอดีเนาะ
อืม
นี่ส้มพอดีอืม
ใส่ยังไงก็ส่งพอดีเนาะ
ก็แล้ววันนี้
อู้คักพี่น้อง นี่ สูตรเชียงขวางแท้ๆโอ้ปลาร้าอร่อยมากครับปลาแดกแซ่บที่เบิ้งอีกจักซ่อนเด้อ
เอาแม่
พี่น้องโซดาลงคอมากฝนตกๆอย่างเงี้ย อากาศดีๆอย่างเงี้ย
เอาไปสดกับเหล้าขาวเนาะ
โอ้คักแท้คัก
สดกับเหล้าขาว
อืม
คือตอนนี้แห้งเลยละ
เออ
อืมให้ห้าดาวเต็ม แซ่บแท้พี่น้อง
ซอยเห็ดใหญ่ๆหน่อยหนึงเนาะ
โดยโดยโอ้ใส่
มันจัง
โอ้นี่ใส่ใส่ผักหลายๆอย่างที่เลยครับเนาะ
อืม
ผมก็นวดล้างผักมากินกลับนั่นแหละอันนี้ก็
มันใส่
ใส่ผักหลายๆอืมแซ่บแท้พี่น้องนี่แช่ไว้ละ
ก้อยให้ได้ โอ้ยแล้วหัวสีไข่เขาเด้อเดี๋ยวไปเอาหัวสีไข่ก่อน
ในรถผมมีเอาบอกผมไปเอาให้โอ้อ๋อก้อยที่นี่ใส่พริกสดเนาะครับเนาะใส่บักเผ็ดสด หัวจิงไข่พี่น้องผักหลายๆ
มื้อแรงเอาเห็ดจุ่มแล้วจีซื้อเฟือนแล้วมาให้มาให้กิน
รับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนสายๆผมอาจจะไปในเมืองเดี๋ยวผมดูเออวัตถุดิบก่อนเนาะว่ามีอย่างกินเป็นตะแซ่บเดี๋ยวจะเดี๋ยวให้น้องอูทักบอกว่า
อืม ละอัน
ให้ตัวทักบอกว่าจะเฮ็ดหยังกิน
เอาเขาแก
เออคันว่าจีกินเฟอละอัน
โดยโดย
จีซื้ออันเฟอหน้าอูมาให้
ครับก้อยปลาของที่นี่พี่น้องสูตรเชียงขวางเนี่ยเขาต้องใช้พริกสดครับพริกสดสีเขียวพริกสดสีแดงแล้วก็มีหัวจิงไคอ่อนๆเนาะใส่ก้อยปลา
มันมาใส่กี่คนเฮาอะ
อืม
อ่าเขาใช้พริกสดครับที่นี่
ที่ปนปลาไซแต่มันบ่มี
ลาบก้อยปลาคังชูสูตรเชียงขวางครับพี่น้อง
ปลาแค่
ปลาแค่เออเมื่อกี้เว่าเรื่องปลาคังอยู่
ปลาปลาคัก
<laughs> เว่าเรื่องปลาคัง
โอ้แก่มาซื้อวันนี้
แม่เอาน้ำปลาร้ามารวนนะวันนี้อาจจะสูตรโอ้แปลว่าปลาแค่เราจากสีแดงๆเมื่อกี้พี่น้องเจอน้ำมะนาวเข้าไปสีเป็นอย่างนี้เลยเนาะเออแล้วเอาเอาเอาใส่ไปเนี่ยบ่หรือจังได
เดี๋ยวมันฟดก่อน
อ๋อรอมันเดือดก่อน รอเดือดแป๊บหนึ่งครับ โดย อันนี้เขาจะเฮ็ด
แต่ว่าเห็ดสุกอันนี้ปลามันหลายมือละ
อ่าอ่าปลามันสองสามมือแล้วเนาะ
พอน้ำมันก็ที่บีบ ไปเลยบีบ
เออ
ตั้งน้ำต้มน้ำปลาร้ากรองน้ำปลาร้าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องแล้วก็ใส่ปลาแค่เราลงไปเลย นี่อาหารบ้านๆสูตรเชียงขวางครับพี่น้อง
อืมทับ
อืมเป็นแต่แซ่บแท้
อูทับเอามากมาดมาถิ่มใส่ได้ไหม
สูตรที่นี่เขาใส่หม่าล่าด้วย
เออแม่นแต่บ่
มาลาบ
อ๋อลาบปลาที่นี่เขาใส่หม่าล่าครับพี่น้องนี่
ตอนนี้ยมมันใบมันเขาก็เอามาต้มใส่แซ่บเลยโรงเรียน
ใบมันก็แซ่บ
เออ
ใบมันหอมหอม
ว่าไปเบิ่งแม่กกมัน
โดยโดย มันต้องอยู่ที่หนาวจริงๆนะ
แม่น
ที่ที่เคยไปบ้านอรุโนไทยครับที่คนจีนเขาก็ชอบกินเนี่ย แต่ว่าที่นี่พี่น้องเชียงขวางนี่เขาก็อยู่หนาวแล้วก็อาอาหารพวกเนี้ยกินแล้วมันจะเผ็ดชาเผ็ดร้อน
แม่น
ทำให้เรากินข้าวได้เยอะขึ้น อร่อยขึ้น แล้วก็อุ่นขึ้น เนี่ย ตอนนี้น้องอูกำลังทุบแล้วใส่หลายปะนั่นเลยบ่
หลาย
เส้นแบบนี้มันนา
หลายเองบอก
เมื่อวานกิ
หลายคนอะ
เมื่อวานกินเม็ดเดียวว่าดู
หลายเองซื้อครึ่งหนึงซะเออได้ละเท่านั้นแหละ
อ่ะ
ชาขนาดได้โอ้โห
เมื่อวานกินเม็ดหนึ่งปะโท
ลุงเดนมาจะไปหาหมอ
อ่ะใส่เลย
ปากเป็น
ไปเลยเนาะเอาตัวนี้เออจะเป็นยำมโน
เออ อ๋อจะไปย่ำมัน ให้มันได้กลิ่นเฉยเอาแต่กลิ่น
เออ แม่น
แต่ไม่ต้องไปกัด
เออไปย่ำมันนั่นก็หึนปากให้ได้
อ๋อ เมื่อวานผมว่าจะไปหาหมออยู่ผมไปชมไปเดินตลาดขอชิมคอมเม็ดหนึ่ง
ขอชิม
ชิมเลย
มันต้องกินกับข้าวลุงเด่น
มันโดน มันเหมือนหยาบหยาบ
อ่ารวนๆเสร็จเดี๋ยวก็เอาไปปรุงเนาะเดี๋ยวดูวิธีการปรุงนะครับพี่น้องเริ่มมาแล้วพี่น้องเตรียมโอ้โหนี่ เครื่องไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่นี่ก่อน
ได้กินสิ้นอยู่วะ
อืมปลาตัวนึงนี่กินได้ทั้งครอบครัวอีหลี
ปลาตัวใหญ่นี่
เออนี่ใส่บักเพชรไปละ
ข้าวคั่ว
คั่วใส่ใส่พริกสด
โอ้ยหลายกันละ
อืมใส่พริกสดเข้าไปน้องฝนตก
มีน้ำน้ำปลาแดก
น้ำปลาแดกเข้าไป น้ำปลาแดกที่นี่ทำเองแล้วหอมมาก เป็นปลาปลาร้าของพี่น้องเชียงขวางแท้ๆพี่น้อง ใส่ละพี่น้องโอ้
แล้วเท่านี้ละได้
ถึงเขาถึงว่าเวลาไปกินร้านอาหารทำไมได้เยอะจังร้านอาหารที่เรานี่ถ้วยใหญ่เลยที่แท้เขาใส่ผักหลาย
เอง
ไปกินสั่งลาบจานหนึ่งไหมโอ้บักหลายนึงโอ้เป็นทั้งนี้นี่
หลายโอ้นี่มันมีผักหลาย
อืม อืม
นี่เอาซีมเบิ่งบัดนี้
บาทที่นี่มา
เอาบัวมาซีมเบิ่งบัดนี้
ซิมอีกรอบหนึงเนี่ยบวมกี้ตอนนี้
อ่า
พี่น้อง
ตักกระตอนปลาให้เออ
เออดู
นั่นแหละ
ตัวใหญ่ถึงแป๊บหนึ่งเดียวนะ
มาแม่ตุย
เดี๋ยวพี่น้อง
ซีมเบิ่งเอา
อันนี้ชิมเด้อเนี่ยพี่น้อง
มามามา
นี่แค่ชิมนะ
มาแม่ซีม
อืม
เป็นจะได้
อืมครับเกี่ยวกับน้ำปลาร้าเลยเนาะ แล้วก็
แซ่บอ่ะ
อร่อยมาก
อืมนัวเนาะ
เนาะ อืม
อืม
อีหลีแซ่บ
อืมแซ่บอร่อยมาก
แซ่บอ่ะ
อืมพี่น้องน่ากินมากด้วยดู
เอามานี่ตักไปบัดนี้จะไปเก็บผักมากับก่อนมานี่
อืมมันเอาเจาะเอาเจาะหน่อย
พักกันตักไปไว้
คือใส่สมุนไพรเยอะๆมันมันอร่อยไปแบบเนื้อปลาก็จะไปไปอยู่กับผักอย่างนี้ไปหมดเลยพี่น้องดูอืมกินกับข้าวเหนียวนี่ได้เรื่องอยู่ครับพี่น้องแซ่บแท้อืมอร่อยจริงสูตรเชียงขวาง
เต็มจาน
เดี๋ยวตักใส่จานแล้วก็ตักแกงมาซดกัน นั่งกินข้าวล้อมกับเตาไฟ อากาศที่เชียงขวางหนาวมาตักตักตักแกงอืมของทางทรายตัวเยยปะโถนี่ต้มใส่ใบพอดี
สมพอดี
สดน้ำโกโกกโอ้ย หัวปลาหัวปลาคังนี่จอง
สีงามๆเนาะซีนมันเนาะ
นี่
เนื้อมัน
น้ำซุปก็หวานหวานๆเข้มข้นด้วยน้ำปลาร้านัวๆ ตามสไตล์พี่น้องเชียงขวางพี่น้องนี่สดน้ำโกโก้อืมสมใจอยากจริงพี่น้องเลยอันนี้เออตัวมาเด้อพี่น้องเด้ออืมหอม ถ้าน้ำมดอยู่บอกหอมหอมหอมอีหลีหอมแซ่บ
แล้วก็ต้องหัว
อืมเอามดกับนุชเอาน้องมดกับน้องนุชไปอยู่ด้วยกันนี่
แมน
อยู่นี่เราก็ไปอยู่น้ำกันเนาะ
อยู่น้ำกันได้บ่
อยู่นำกันแล้ววะ
ไปไปไปไม่เราบอก
อยู่น้ำกัน
อยู่น้ำกันได้บ่
ไปบริจาคของบนดอยไหมคะ
ไปอยู่ทั้งดอย
ปะโถพี่น้องเอามาเด้อตับปลาแค่ ต้มปลาแค่สดน้ำฮ้อนๆกินกับข้าวเหนียวเหมาะเลยหน่อยไปกินข้าวกัน มาเด้อกินข้าวผิงไฟพี่น้องมานี่กินกับหมาล่า ต้มปลาพี่น้อง
อ่ากินกับหมาล่าแท่นี้
เออ
เออแซ่บแท้
ได้
อืม
สะพายไปนั่งกับ
พักเลยได้
นี่อย่านั่งนี่ก็ได้
สดฮ้อนๆจักโบกหน้าพี่น้อง
สะพายนั่งใส่
นั่งที่ไหนยืนยังไงใช่
อ๋อ นี่ตั้งอันนั้นก่อน
สดน้ำกโกกๆยังหน่อยนะ
เราเข้าจ้ะ
สองอัน เดี๋ยวไปเอาเข้ากันเด้อ
นี่ได้เข้าเข้านี่ได้
โอ้ย
แซ่บอ่ะ
แล้วใส่อะไรถึงหอมเนี่ยเขาใส่อะไรที่พี่นี่นะใบใบนั่นหรือเปล่า
ใบอันนี้บักแควนนี่บอกเออใบเนี่ยค่ะบักควงบัก
บ่บ่
มากมาก
ใบนั่นหรือเปล่าใบส้มพอดีหรือเปล่าเนาะกลิ่นหอมอะ
อ๋อส้มพอดี
อ้าวกับข้าวเหนียว
อะกินกินกินป้า
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
เข้าเลย
มาค่อยน้อย
ของ อะเอาแจกหมด
มาเด้ออะ
แซ่บไม่ไทย
กินข้าวมาแม่แม่มากินข้าวด้วยกันนะ
อ่า
มามาได้
อยากมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เอาตังมา
ต่ำจอกแล้วแม่เราก็มักสุด
หลายแล้ว
เราก็มักแล้วว่า
ทอทหารอดทอทหารอดทนเด้
เออแล้วว่ากิน กินกินข้าวกินเพราะว่าบ้านเงินคนตายที่แล้วว่าเขา
อืม
เราก็ไปเบิ้งอันบอสอันเขาคอไปจี้ไม่เท่านั้นกระเด็นไปเผา
เมื่อวานกินเม็ดหนึ่งขามากนี่
ไปกินดีกว่า
ตอนแรกเขากินน้ำเหล้าก็ได้
ลองกินดู บักแฟน
มา
เอานั้นเลยว่ะ
อืมแซ่บน้อง
เออ เอาเป็นเม็ดจะหน่อยหนึงเราไปห้องหมอ
ที่บ่ได้ถามมาห้องหมออีกว่ะ
ไปหาหมอ
โอ้ยได้เรื่องอยู่
มานะ
เดี๋ยวทำ
อืมเออตั้งไว้ไหมเลย
ตั้งกล้องกินด้วยนะนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปตั้งกล้องให้
ตั้งไว้กิน เนี่ยในในใบมันน่ะ
ได้ได้
แต่เราเอาใบมาให้ซื้อมา
อืม
มีใบมันอยู่
ใบมันเนี่ยนั่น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 แม่เอามานี่เป็นเ
อืมอืมนี่กินได้ป่ะเนี่ย
เออประมาณ
อืม
อืม
เน่เน่เน่
บักเขือการ์ตูน
อืมอืม
เริ่มเดิน
อืม
ใบหมาก
ใบมากอืม
อืม
อืม
นี่เหรอใบหมาล่าครับพี่น้อง
อืม
ใครยังไม่เคยเห็นใบหมาล่าไอ้อะอย่างกระดิกำตัวบักเกลือกระดิกำของแปลก
จืดเกลือเนาะ
ของแปลก
จืดเกลือดิ
แซ่บไปเลยนะ
แบบว่า
นี่นะ พอดีป่ะ
อืมใบเหมือนอะไรบอกไม่ถูกมันจะเอาแซ่บอันนี้อันนี้กินดิบเลยบอกครับเนี่ย
อืม
บักเกลือเอื้อนบักเกลืออย่างนี้สิ
มะเขือขม
อ๋อมะเขือขมที่เพิ่นเฮ็ดเป็นแผ่นเป็นแผ่นนะลุงเด่น
อืมเป็นแผ่น
อ่าที่เขาทำมันให้ถั่วเน่าอะเนาะ
อืมมันสุกแล้วมาตำมันหนึ่งตำ
อืมก็บอกขมไหมล่ะซื้อซื้อนะของขมอยู่
ขมแท้
โอ้ขมอยู่แหละ
อืม
อืมโอ้โอ้
เนี่ยบ่ขมมั้งกินหลาย
เออ
กินข้าวแซ่บ
แล้วบอกบังดู
บุคคลมาไหน
อืม ผมผมผมเหมือนกินเหมือนกินมะแวงสักสิบสิบลูกอะแต่ว่ากินผมมันใช่กินข้าวแซ่บอีกดี
อันนี้มัน อันนี้มันมากนะเบอร์
ใบขิงบอกครับน่ะ
อืมใบขิง
อืม แล้วหิงเห็นน้องอูกินแล้วมัน
น้ำขมขึ้นเลยเนาะ
อืมตัวกินค่อยกินบนนี้อะ
อันนี้มันต้องกินกับลาบเทานะจังจะแซ่บนะขมเลยนะ
อืม
แม่มันขมอยู่แต่มันเหมือนกินมะแว้งอะ มันขมแล้วมันกินข้าวแซ่บ
ใบมันหอมหอมกันมากมันมันบ่หืนใบมันน่ะ
ขมบ่
โอ้แซ่บเลยไอ้ไฟ
ชอบกินของแปลก
ครับกินก่อนเลย
มามาตั้งกล้องมาเถอะ
อืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเธอบ่มักแกงป่ายังกินมานี่
แซ่บแท้ แซ่บแท้
แซ่บแล้วมันนี่
อืม
อย่าว่าบ่กิน
ปกติตัวมากินแบบมากป่าวอะ
แม่น
กินเห็ดว่ะ
แต่แซ่บ
อืมปลาแค่แซ่บไปเลยบ่กิน
แซ่บกว่านี้เนี่ยมากินก็โอ้ย
อืม
เสียใจแล้วเนี่ย
มันบ่ขาวเหรอโอเคน่ะ
บ่มักปลา
ถ้าว่ามันคันมันมีกินข้าวหรอผมบ่ปานใดเลยแต่อันนี้บ่มีกินข้าวเลย
สมุนไพรเยอะ
เฮาก็เอาถ้วยมาจ่ายเพิ่นถ้วย
มาเด้อพี่น้องเอ๋ยสุดยอดเมนูนะครับ มาถึงเชียงขวาง
อืม
อย่างแท้จริง ตัวลองกินอันนี้ดูดิมะเขืออะไรดิ
ยังบัดยามหนาวมาอีกบัดยามหนาวน่ะ
โดยมาอีดีแหละ
อืม
เขาบอกที่นี่บางปีหนึ่งองศา
ติดลบอ๋อติดลบก็ยังมี
ที่ลบก็มีบอกครับ
เอ้ยหลายเทื่อน้ำอยู่หม้ออยู่นี่จนตื่นมาแข็งหมด
โอ้
อืม
งั้นคนที่เขาแบบอยู่บ้านไม้อะไรที่แบบเป็นแบบอยู่ตามริมดอยเนาะงั้นคงจะหนาวมากเลยอย่างนั้นนะ
หนาวแฮง
คันมันบ่มีลมมันแข็งหมดแท้ๆเนาะตัวเนาะ
แต่ว่าบางบอนอยู่พี่นี่เขามีเขามีเตาไฟอยู่ในเฮือนเลยเด้
ลม อะ
อ๋อ อ๋อเขาก็มีวิธีแก้ของเขาเนาะ
จังซี่ล่ะดิ
บนนั้นเขาก็ข้างเตาไฟเลย
อืม
ตอนยามนี้ก็มีแต่เตาไฟฟ้าแหล้ว
อืม
อยู่ ซำเหนือเขาซิมีพัดลมอะพัดลมฮอน
แม่ก็คือของมันมา
อยู่พี่ก็มี
ฮีตเตอร์ฮีตเตอร์เนาะ
แล้วนี่ แม่
ส่วนหลายพัดลมบ่บ่ค่อยได้ขายอีพี่ขายได้ขายได้พัดลมฮ้อน
อืมขายแต่ฮีตเตอร์
แม่
เอาชะแบบอยากมาทำธุรกิจที่เราวเอาพัดลมมาขายเชียงขวางไม่ได้ขายบ่มีผู้ใดใช้เขาใช้แต่ฮีตเตอร์
อากาศมันเย็นเนาะ
ขายเตาขายถ่านขายฟืนนี่เนาะ
แม่
อืม
ขายเนี่ยโอ้ได้ขายดียามหนาว
ถ่านอยู่แล้วอีแพงบอกครับ
นี่เป่าห้าสิบพันนะ
โอ้แพงกว่าแพงกว่าไทยอีกดิ
อืมแพงแท้
บ้านผมกระสอบร้อยนี่เหรอกระสอบปุ๋ยมาแล้วกระสอบร้อยร้อยยี่สิบ
น้อยๆเนี่ยห้าห้าสิบห้าพันน่ะ
ปลาทูหนังมัน
แพงกว่าแพงกว่าบ้านเราร้อยกว่านะอืม
อึดไม้เลยเสียงขวางเหรอเสียงขวางอึดไม้
อืม
เอามาแต่ใต้หมดนี่นะ
บ่คือมีแต่ภูหัวโลน
เชียงขวางไม่ค่อยมีไม่มีไม้
เอามาแต่ลักเศร้าเนี่ยนี่นะทานเนี่ยนะ
อืมโอ้ยรักษาพูดนะ
อืม
เขาบอกเมื่อกี้น้องอูคุยกับน้องอูพี่เขาบอกว่าที่เชียงขวางเนี่ย ตอน
เอามาจากแขวงคำม่วนเอามาจากบริคำไซ
สมัยนั้นน่ะเขา ที่โดนระเบิดอะไรเนี่ยเขาก็
แม่น
สารเคมีบางอย่างที่เขาเอามาทิ้งระเบิดเนี่ยมันทำให้ต้นไม้ตาย ถึงว่าเราบอกเวลาเราขับรถมาวิวสวยนะเหมือนสนามกอล์ฟเลยอะเออเขาเรียกอะไร
มีต้นไม้บ่มีหญ้าเลย
ไม่ค่อยมีต้นไม้
ไม่ถึงมันยักเกิดอยู่มันเกิดบ่ได้
อืม
เกิดแต่ยาก
เกิดแต่เนี่ย
เออเกิดแต่หญ้าแล้วก็หญ้าเกิดมาใหญ่เขาเลยหญ้ากันน้อยๆเนาะเป็นเหมือนกับ
อยู่
แม่น
เหมือนในโรงเรียนมันมีคนตัดหญ้าให้ตลอดเวลา
อยู่ใช้สมบูรณ์ท่านอันมันตัวภูหัวโล้นที่เขาท่ายรูปลงมาเด็
อืม
มันสิมีธงทุ่งดอกกระเจียวเต็มเลย
ยังซ่อนเหรอ
อืมอืมอืม
ลาบหลายได้ลาบ
แซ่บไหม
แล้ว
เอากินแกงให้กิน
คุณคุณพี่เขาบอกว่า ถ้าเวลาไปซื้อเห็ดก็บางทีที่มันเห็ดไปออกตรงที่มันโดนลูกระเบิด ก็อาจจะเป็นเห็ดเบื่อมันนะ
แม่น
อืมตอนโดนระเบิดมันมีสารเคมีบางอย่างนะจากนั้นนะเนาะ
เออ มันก็อยู่บริเวณนั้นมันบ่ได้จืดได้จางง่ายๆเด้
กับโบเละเนาะเฮ็ดอันนี้เนาะ
หมดเลยเฮ็ดอันนี้
กินอะไรนี่กึกกึกคือเราต้มกันโดน
อ้าวเฮ็ดอันนี้มันจิเละ
อืม
เฮ็ดอันนี้บ่เละดิบ่บ่เละเลย
ยกต้มหัวปลามันด้วย
แซ่บ
โอ้ยำมามาสามสี่หน่วยเฮ็ดบ่ได้นี่ก็ได้
เนี่ยอ๋อนี่นะ อันนี้บอก
เออเออยำอยู่หั่นนะ
ยังถึกอยู่จาน
อ๋อ อันนี้กระแสไปน้องเมื่อก่อนเคยกินพริกหมาล่ากินอะไรอยากเห็นอยากเห็นต้นมากอยากเห็นลูกมันมาก ก็ไปได้พอพอได้มาเห็นก็กินเลยแบบอร่อยกับลาบ
เนี่ยห่างใกล้เตาไฟ
ลาบแซ่บ อืมเอาไปเลย
ฝนตกแง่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 บ่สาวจะเกลือ
เออไปขายปลาก็ไปบ่ได้พอดีแท้ว่าเนาะ
อืม
อาชีพไปขายปลาแล้วบ่ได้อยู่เฮือน
อืม โดย
อืมพอดีแท้
เอาไปขายอยู่ไหนไม่ได้ไปขายส่งบ่ครับขายเองบ่
ไปเอง
ขายย่อยอยู่ตลาดแหละนั่งขาย
อืมคือตลาดไหนครับ
ตลาดจีนตลาดสามชั้น
ตลาดจีน
ตลาดจีนอืมมือเนื้อปลาแน่นมากเลยนะเนื้อปลาอร่อยมากเลยปลานี้รสชาติดีมากปลาน้ำโขงหวาน
อันนี้มันมา
มั่งหัวช่วยกันมั่งหัว
โอ้น้ำมันหอมเนาะ
อืมอืม
น้ำน้ำต้มหอมหอมนะ
แซ่บเนาะ
แซ่บ
แซ่บ
เวลาพ่อมาอยู่เนาะ
อืมเราเราไม่เวียก
มื้อแลง
แรงใช่ไหม
มื้อแรงแล้ววันมื้อแรงเขากินน้ำกันแล้ววัน
เดี๋ยวจะออกไปตลาดอยู่หาเมนูเด็ดๆมากินตอนเย็นมา
เมื่อเราอะไปเบิ้งเขาที่เอาคนไป
ฮะ
ไปเผาอยู่ปราสาทเลยนะเขามาขอโทรมาขอเมื่อกี้ตอนเรากินข้าวนี่
อืม อืม
แล้วแม่นอันแม่ของทหาร เขาขอไปเผาให้เราจะเอากระดูกมาไว้วัด
อืม
อ๋อ
เราได้รับผิดชอบนี่นี่เราอยู่ห้องการเมือง ได้รับผิดชอบตัวคนตายนะคนตายเสร็จแล้วพนักงานทำงานตายเสร็จแล้วมันโทรหาเราหมดนะ
อ๋อ เมื่อกี้ก็ทหารเนาะที่ตายเนี่ยเนาะ
เออ ทหารตาย
อืม
กับแม่ทหาร
เอา
ทหารก็แม่ทหาร
แม่ทหารฮะละแมนกับบ่มีส่วนเกี่ยวข้องนะเขาเจ้าขอเอาเอาศพไปเผาอยู่ปราสาทของทหารซื้อๆ
อ๋อ
อืม
อืม
แซ่บแซ่บหลายพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวตัวใหญ่กับน้องอูล้องซานจะพาไปเที่ยวไหนรอติดตาม ภารกิจการเดินทางของเรากำลังจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพี่น้องแซ่บหลาย
เก็บคนหลาย
ขอบคุณคุณ แม่ที่ทำลาบป่าสูตรเชียงขวาง ผมให้เต็ม เต็มเลเวลอร่อยจริงแซ่บแท้ปลาก็
ต้มปลาแซ่บเนาะปลากระแซบ
แซ่บต้มปลาก็ แซ่บแซ่บ
ปลากะมาแต่พุ่นกระแซบปลาน้ำฟองมันกระแซบ
ปลาน้ำกรองเข้ากัน
อ้าว
ขนาดปลาแช่น้ำแข็งมาเนี่ย
โอ้ย อันนั้นพื้นท้องมัน
ยังยังแซ่บอ่ะ
พื้นท้องมันก็แซ่บ
จับไปเลย
พื้นท้องมันแห้งมันดีเอาไหม
เอาเลย
เออเออ
อุ้ยมากิน
หนังมันตกมันจะได้
ไปกินเลยมา
แซ่บแซ่บน้อง
เบิดทั้งครึ่งซ้ำมันนี่นะ
อ๋อตรง แซ่บหลาย ๆ ขอบใจคุณแม่หลาย ๆ เด้อเฮ็ดแนวกินแซ่บคักสูตรเชียงขวาง
จ้าจ้า
เดี๋ยว EP หน้าต้องรอติดตาม เราจะหาเมนูเด็ด ๆ เดี๋ยวจะหาคนทำจอกกับคุณพ่อ เย็นนี้จะกินตำจอกับทหารนะเนี่ยเดี๋ยวเย็นนี้
เออ ตามเจ้าก็ทหาร
ได้ตำจอรถหา
เออ
ตำไปตำมาแล้วก็ไปบนนั้น
ด้วยขอบคุณตัวโยยนะครับ ขอบคุณน้องอูลองซานนะครับ และขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ วันนี้สำหรับสถานที่แล้วก็เมนูอาหารที่อร่อยมากพี่น้องแซ่บเดี๋ยวเรากินข้าวเสร็จ ไปต่อละฝนตกก็ไปได้อยู่ พี่น้องให้ดูบรรยากาศนิดนึง
ตก ตกไป
อืม
ฟ้าหันแล้วไม่ไม่หัน
พี่น้อง
ไม่ว่าละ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 
เป็นยัง
เอ
เมื่อกี้นี้ฟ้าแจ้งคือซีเดี๋ยวนะวันนี้
อ
ละละมาได้มาก็ให้
ฟ้ามืดมีอีกเลย
ครับ
ต่อกันนะ
นี่บรรยากาศดีดีๆครับ ไปแล้วพี่น้องสำหรับ EP นี้ชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ สบายดี โอ้.